สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ แนมออกไปทางหน้าต่างก็เห็นบรรยากาศทางนอก คือพี่น้องเห็นนั่นละ สาวตุ้มเฮ็ดเวียกพี่น้อง ก็เลยสิมาสาธิตการปูเตียงเสริมให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ว่าการปูเตียงเสริมการเฮ็ดเวียกของสาวตุ้มนี่เป็นจั่งใด กว่าสิได้เงินเขานี่ เหื่อดากบ่ออกบ่ได้เด้พี่น้อง มาเบิ่งกัน
การเฮ็ดเตียงเสริมเนาะพี่น้อง ห้องรับแขกนี่มันสิมีโซฟาอยู่เนาะ ซึ่งมันสามารถเปิดเป็น เฮ็ดเป็นเตียงเสริมได้ สาวตุ้มก็สิเอาโซฟาลง แต่ว่าโต๊ะตัวนี้ต้องยับไปอยู่มุมพุ้น ซึ่งมันหนักหลาย แต่ว่าสาวตุ้มเฮ็ดผู้เดียวก็สิพยายามคอยดึงๆ ไป เพราะว่าเจ้านายเพิ่นว่าอย่าดึงแฮง ปกติเพิ่นสิให้ยกเอาเนาะ ให้ย่อเอา เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้พรมเพิ่นขาดพัง แต่ว่าสาวตุ้มอยู่ผู้เดียว ผู้ใดแล้วสิไปย่อไหว ว่ามัน 30 กิโลพุ้นบ่โต๊ะตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นหินอ่อนเนาะ สาวตุ้มก็สิดันไปเอาแหละ ค่อยๆ ดันไปเอาพี่น้อง ซั่นละชีวิตการเฮ็ดเวียก บ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะ สู้ไปพี่น้อง
มาเบิ่งการดันของสาวตุ้มเนาะ ก็สิลากเอาแบบนี้เนาะ เพราะว่ามันเฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้เลยเด้ สาวตุ้มก็สิค่อยลากเอา ตามจริงเพิ่นก็ห้าม ผู้ใดล่ะสิย่อได้ มาย่อซะติเจ้า ดากสิออกซะแล้ว สาวตุ้มบ่ย่อหัวมันเด้ หนักออกก็ดอก ย่อบ่ขึ้นดอก แม่นสิย่อก็ได้พี่น้อง สาวตุ้มก็สิจัดระเบียบของโต๊ะเนาะ ให้มันได้ตำแหน่งสวยงาม แล้วจากหั้นสาวตุ้มก็เอาหมอนจากเตียงเนาะออกพี่น้อง คันบ่ฮู้จักวิธีการมันก็สิยากแน่ แต่ว่าคันฮู้จักวิธีการแล้ว มันก็บ่ยากดอก แต่ว่ามันเป็นงานหนักเนาะ ม้างหม่องนั่งออกซะก่อนพี่น้อง ผู้เชี่ยวชาญเรื่องบนเตียงเนาะ มันก็ต้องเชี่ยวชาญเบิด ดึงอันนี้ออกมา บ่ยากบ่ง่าย แต่ว่าเป็นงานหนักคือสาวตุ้มบอกหั่นล่ะ นี่คือเตียงเสริมเนาะ คันมันมีแค่สองคนมันก็สิมีเตียงใหญ่ ก็สิมีเตียงเสริมดึงเอาโซฟานั่นล่ะออกมาเป็นเตียงเสริมเนาะพี่น้อง อันนี้นอนได้สองคน วิธีการปูเตียงสาวตุ้มก็ได้สาธิตไปแล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้มันก็สิเป็นเตียงน้อย แต่ว่าก็นอนได้สองคนอยู่ คันเฮ็ดเป็นแล้วมันก็บ่ยากดอกพี่น้อง ปูเตียงนะ เอาแข่งไปได้ก็ได้ตัว ปูบ่นอน ปูบ่นอน พี่น้อง ปูบ่นอน
โอ้ย ก็สิเจ็บหลังแน่ ลุกโอ้ยนั่ง <laughs> ลุกโอ้ยนั่งโอ้ยเลยเด้อพี่น้อง สาวตุ้ม โอ้ย ใกล้สิได้เงิน 600 แล้วเด้ <laughs> สิได้เมือบ้านอยู่ ไปหาเฮ็ดเงิน 600 <laughs> เฮ็ดเอาตั๋วรักษาสิทธิ์เนาะ เขาให้แล้ว บ่ เฮาบ่ได้ไปลักแม่เนาะ ก็สิว่า โอ้ย มาอยู่เมืองนอกยังสิเอาอยู่ติเงิน 600 โอ้ย ก็เอานั่นแหละเว้ย สร้างเป็นได้เก็บเล็กผสมน้อย ยามเมือก็ไปเบิกใช้ <laughs> เพราะว่าคันบ่เอา มันก็เป็นงบประมาณของรัฐบาลที่เขาจัดงบประมาณมาแล้วเนาะ เฮาบ่ได้ไปปล้นไปจี้เพิ่นเด้ล่ะ เฮาก็ใช้สิทธิ์ของเฮาเนาะ ใช้สิทธิ์ของเป็นประชากร เป็นประชาชนของเมืองไทยเนาะ สาวตุ้มก็ต้องรักษาสิทธิ์เจ้าของติล่ะ ไผบ่เอาก็ซ่างเจ้าติ ตั้งแต่ไปตลาดประตูน้ำก็ยังต่อเขาเนาะ 5 บาท 10 บาท สิว่าไปอะ สาวตุ้มต่อเขาซื่อๆ เด้ แต่ว่าบัดจ่ายเงิน ให้ทิปเขาพุ้น <laughs> ต่อเขาสิล้มสิตายพี่น้อง สมมุติว่าเขาฮ้อง 300 เนาะ 250 ได้บ่ ต่อเขา เขาว่า โอ้ย ไม่ได้หรอกพี่ ว่าซั่น ซุมื้อนี้เขาก็สิเปลี่ยนจากพี่เป็นแม่เนาะ สาวตุ้มนี่ก็บ่ปลื้มละ ผู้ใดมาเอิ้นสาวตุ้มแม่ เพราะว่าบ่แม่นลูกสาวตุ้มเนาะ สาวตุ้มก็บ่แม่นแม่ของไผนะ สาวตุ้มก็เป็นแม่ของลูกซื่อๆ <laughs> มาเอิ้นสาวตุ้มแม่ สาวตุ้ม โอ้ย อย่ามาเอิ้นฉันแม่เถาะ เอิ้นคุณลูกค้า <laughs> สาวตุ้มบอกเขาเนาะ ก็ต่อเขาเด้ 250 ได้บ่ ว่าซั่น บ่ได้ดอกคุณแม่ขา โอ้ย อย่ามาเอิ้นแม่ ฉันไม่ใช่แม่เธอ ว่าซั่น โอ้ย ไม่ได้หรอกพี่ ว่าซั่น เขาเอิ้นป้าก็บ่ได้เด้ เขาเอิ้นเจ้ก็บ่ได้เด้ สาวตุ้ม อย่ามาเอิ้นฉันเจ้ ฉันบ่เจ๊ก ว่าซั่น อันป้าก็อย่ามาเอิ้นฉันไม่ใช่ป้า ซั่นเด้ ฉันไม่ใช่มนุษย์ป้า สาวตุ้มว่า <laughs> เอิ้นฉันคุณลูกค้า โอ้ย เอาใจยากว่าซั่นนะ เจ้าสิขายหรือบ่ขาย บ่ขายข้อยย่างหนีเด้ ว่าซั่น โอ้ย เอา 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 เพิ่นว่าเนาะ สาวตุ้มก็เอาแล้วเนาะ เอาแล้วแล้วก็จกเงิน 500 สมมุติเนาะ คันมี 300 ก็จก 300 คันบ่มี 300 ก็จกแบงค์ 500 เนาะ บาดเขาก็เอาเงิน เงินเขาก็สิอยู่บ่นี้เนาะ เขาก็สิจกจกออกมา เขาก็สิเอาให้เฮาเนาะ ทอนมานะ ขอบคุณค่ะ เขาว่า สาวตุ้มก็ดันขึ้นไป เขาก็ทำท่าตกใจเนาะ ว่าอ้าว เงินทอนว่าซั่น บ่ ฉันบ่เอาดอกเงินทอนว่าซั่น เอาไปโลดว่าซั่น เป็นหลายเทื่อได้แบบนี้พี่น้อง สาวตุ้ม เป็นกับซุคน แม่ค้าแม่ขายอยู่ตลาดคือกัน เอาไปโลดว่าซั่น เอ้า บางหันคือต่อสิล้มสิตาย เอ้า ต่อมันก็สิได้เสียภาษีอยู่ติ <laughs> สาวตุ้มว่า ต่อมันก็สิได้เสียภาษีอยู่ติ เจ้าสิเอาหรือบ่เอา บ่เอาข้อยก็ทอนมา เอา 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 เพิ่นว่า เอาก็เอาไปว่าซั่น สาวตุ้มเป็นคนมักต่อ แต่ว่าบ่ต่อปากต่อคำเด้ ขี้คร้านรำไร อันต่อราคาของนั่นต่ออยู่ แต่ว่าต่อได้แล้วก็บ่เอาดอก เพราะว่าเพิ่นยืนขาแข็งขายเบิดมื้อเนาะ เทื่อสิได้ เพิ่นสิได้กำไร เพิ่นสิได้กำทุนก็เรื่องของเพิ่น แต่ว่าสาวตุ้มก็ทำท่าต่อไปจั่งซั้นล่ะ <laughs> เป็นคนมักต่อ บาดนี้ ไปตลาดคือกันเด้ ปลาโลละ 200 โลละ 300 อันนั้นอันนี้เห็ดหาว ต่อลูกเดียวสาวตุ้ม ต่อหยอกไปตลาด แท้ๆ บ่เอาดอก การเฮ็ดห้องนี่ก็คือกัน เวลาแขกออกไปเนาะ แขกผู้ลางคนก็สิเอาทิปไปไว้รีเซปชันเวลาจ่ายห้องเนาะ แต่บางคนเพิ่นก็สิ คันเพิ่นบ่เห็นเฮา เพิ่นก็สิเอาเงินวางไว้ ให้เป็นทิปสำหรับพวกทำความสะอาดห้อง คือจั่งสาวตุ้มพวกแม่บ้านซี้เนาะ เฮาก็ดีใจเด้ แต่ว่าแต่กี้สาวตุ้มก็ให้อยู่ดอกทิป ไปนำโรงแรม ไปนำ แต่ว่าไปนำร้านอาหารนี่มันเป็น 10% ของค่าอาหารอยู่แล้ว เป็นมารยาทของลูกค้าที่จะต้องให้ทิปเนาะ สาวตุ้มก็สิให้ทิปตลอดละ 10% ซะว่าเฮากินอาหาร 100 เฮาให้เขา 10 บาทจั่งซี้นะ บัดนี้ถึงสิมีเซอร์วิสชาร์จก็ซ่างเด้ สาวตุ้มก็ให้เนาะ บัดนี้นำโรงแรมคือกัน สาวตุ้มก็ตั้งแต่มาเป็นนางห้องนี่เนาะ เจ้าของมีความรู้สึกว่า เออ ดีใจที่ได้ทิปเนาะ มันก็ดึงยากแต่วันนี้ให้เจ็บแอวอยู่ <coughs> มาค่ะแม่ สาวตุ้มก็ให้ทิปเนาะ สิปงไว้โลดยามมื้อเช้า คันมี 100 ก็ให้ 100 คันมีเศษนะ คันมี 150 ก็ให้ 150 คันย่างสวนเขาเฮ็ดห้องสองคนก็ คันให้ 100 เขาก็ปันกัน 50 บาทนะ ไปซื้อหมากไม้ก็เบิดล่ะ ก็สิเอาให้ 200 จั่งซี้นะ คันเห็นเขาเฮ็ดห้องผู้เดียวก็ให้ 100 เพื่อเป็นกำลังใจเขา เพื่อ พี่น้องเอ้ย คันเขามีความสุขเนาะ พูดถึงว่าเนาะ เฮาคือกัน เฮามีความสุข เฮาก็อุทิศส่วนกุศลให้เพิ่น โอ้ย เพิ่นได้บุญหลายๆ เฮาก็ว่าแม่นบ่ แต่ถ้าเขามีความสุข เขาก็ต้องอุทิศส่วนกุศลให้เฮา อวยพรให้เฮา แม่นเขาสิบ่ฮู้จักเฮา แต่ว่า อัน ความสุขบุญคุณ เขาเอิ้นว่าหยัง บุญผลามันก็อยู่นำส่งคือเก่าล่ะ แม่นเขาสิบ่ฮู้จักเฮา คือว่า คือจั่งเฮานี่ เฮาก็ไปเฮ็ดบุญ เฮ็ดทำบุญทำทานแม่นบ่ เฮาก็บ่ฮู้จักดอกว่า เจ้ากรรมนายเวรเฮามันแม่นไผ อันผีบ่มีญาติ สาดมิตรชื่อว่าหยัง เฮาก็บ่ฮู้ เฮาก็สาดไปจั่งซี้นะ มันก็ถืกเขาซูนเขา ผลบุญมันก็สิยู้ส่งเฮา สาวตุ้มแนะนำ ว้าย ขนคิงลุก <laughs> เป็นหยังจั่งแนะนำ เพราะว่าสาวตุ้มมีภาวะหลายอย่างเลยพี่น้อง ความซึมเศร้า มีภาวะหลายอย่างที่หมิ่นเหม่ใกล้ความตายนะ หนึ่ง หมิ่นเหม่ใกล้ความตายจากเจ้าของสิฆ่าตัวตายก็มีจั่งซี้นะ หรือว่าได้รับอุบัติเหตุรอดล้มรอดตายก็สามเทื่อ สาวตุ้มรู้สึกว่าเจ้าของใกล้ชิดสัมผัสความตายจนแบบ ว่าแม่นเจ้าของสิบ่คืนนะ ตอนหลายอย่าง เข้าโรงแรม เข้าโรงพยาบาล เข้าโรงแรม เข้าโรงพยาบาล ว่ามันสิตายหนีปาลูก สุดท้ายแล้วก็คืนมา ตอนนี้ก็คือกัน สาวตุ้มก็มีหลายภาวะโรคเร้า โรครุมเร้าหลายโรคอยู่ แต่ว่าก็รอดล้มรอดตายก็อธิษฐานจิตเนาะ ว่าอย่าฟ้าวตายเด้อนะ ให้ส่งลูกฮอดฝั่งซะก่อนคันสิตาย เพราะว่าคันลูกบ่ฮอดฝั่งแล้วเฮาก็สิมีห่วงเนาะ ก็เลยยังบ่ทันตาย <laughs> สิอยู่ฮอด แต่ว่าอยู่บ่ฮอด 100 ปีดอกพี่น้อง เฮ็ดไปนำเว้าไปพร้อม อยู่ผู้เดียว อย่าปาก อย่าปาก คันนายมาแล้วนายสิด่า ปูเตียงพี่น้อง ซั้นดอกหว่า สาวตุ้มก็เลยเว้าสู่พี่น้องฟังว่า อันการเฮ็ดบุญสุนทานนั่น มันอยู่ดากเฮาตั๊ว มันซอยเฮาตั๊ว เฮาซอย ก็คือจั่งเฮาซอยคนสิตกน้ำ หยังกะซ่าง คันเขารอดตายมาได้ เขาก็สิ คันเขารอดตายมาได้แล้ว เขาอันปกตินะ เขาก็สิให้บุญให้กุศลเฮา เฮาก็สิได้รับการอุทิศส่วนกุศลเนาะพี่น้อง มันก็อยู่ส่งเฮาจั่งซั้นล่ะ เฮ็ดเอาโลดผู้ใดอยากได้ แต่ว่าบ่ว่า โอ้ กูอยากได้ กูสิเฮ็ด หมายถึงว่า เฮ็ดด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ เฮ็ดโดยบ่หวังผลตอบแทน แต่ว่าผลนั้นมันสิมาคืนหาเฮามื้อใดมื้อหนึ่ง เฮาบ่ต้องไป ว่า โอ๊ย มื้อใดสิมาแทนกู กูเฮ็ดแล้ว สิจั่งซั้นเนาะ บ่แม่นเด้อพี่น้อง ถึงเวลามันสิแทนเฮาเอง ผู้อยู่เทิงฟ้าพุ้น เพิ่นสิเป็นคนจัดสรรให้เฮาเองว่าเฮาสิได้รับการตอบแทนบุญคุณจาก จากความดีที่เฮาเฮ็ดตอนใดยามใดเนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้รับผลบุญกุศลนั้น ตามที่เพิ่นจัดสรรมาให้ มันสิแผลงฤทธิ์ ผู้ลางคนก็สิได้รับเป็นโชคลาภ ผู้ลางคนก็สิได้รับเป็นตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้เนาะ ส่วนหลายสาวตุ้มนี่สิได้รับ ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ มีเส้นสายใยอยู่ส่ง พร้อมสิได้รับความทุกข์ยาก ภาระนั้นก็ซอยสู้เนาะพี่น้อง สาวตุ้มสิได้รับแบบนั้น ตอนนี้สาวตุ้มกำลังสาธิตการเฮ็ดเตียง บ่แม่น <laughs> จื่อบ่ได้ สาธิตการเฮ็ดเตียงเสริมเนาะพี่น้อง ก็สิยาวแหน่นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เตียงเสริมสำหรับลูกค้าลูกแขกเนาะ ย่างไปย่างมาสวนสนามนิดหน่อยเนาะ เฮ็ดเตียงให้เพิ่นแล้วก็ต้องให้ผ้าเช็ดตัวเพิ่นนำเนาะพี่น้อง สาวตุ้มนี่บ่ได้เรียนค่ะ กลับมาเด้ เรียนจบพละมาเนาะ ก็สิเป็นคนกระโปกกระเปกแหน่ แต่ว่าได้เปลี่ยนหน้าที่มาทำงานแบบนี้ เฮาก็ต้องปรับปรุง เพราะว่างานบ้านงานซองจริงๆ แล้วอีหลีจริงๆ คักๆ สาวตุ้มบ่แม่นคนสิเก่งนะ หลังจากได้มาทำงานโรงแรมนี่ มันก็ต้องปรับปรุงเจ้าของ รู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ แต่ว่าความเรียบร้อยนี่สาวตุ้มมีอยู่ เพราะว่าเฮาเรียนพละ เฮาต้องมีความเรียบร้อย เฮาต้องจัดระเบียบให้กับชีวิตเนาะ สาวตุ้มนี่สิจัดระเบียบกับชีวิตเป็นที่หนึ่ง สาวตุ้มไปยามพี่น้องมามื้อวันหยุดเนาะ เขาว่าสาวตุ้มเป็นนักเรียนทหารว่าซั่น เอ้า มันก็เป็นซั่นตั๊วเนาะ สิจั่งใด มันต้องมีระเบียบกับเจ้าของ จัดระเบียบให้ตัวเองเนาะพี่น้อง แล้วล่ะ การเฮ็ดห้องของสาวตุ้มเนาะพี่น้อง อันเตียงเสริมนี่ล่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อย ไปให้ลูกค้า การเฮ็ดงานมันต้องมีความฮักในการเฮ็ดเนาะ คันเฮาเฮ็ดเพราะว่าเฮาอยากได้เงินเดือน เฮาเฮ็ดเพราะว่าเฮาเฮ็ดพอแล้วๆ มันบ่มีความสมบูรณ์ในการใส่ใจให้ใจเนาะ เพราะฉะนั้นงานของสาวตุ้มนี่เป็นงานที่ละเอียดแน่เนาะ นี่คือห้องที่เป็นห้องนอนเตียงใหญ่เนาะ แล้วก็ มีเตียงเสริมที่สาวตุ้มเฮ็ดไปบางหันนี่ล่ะ เพราะว่ามันสิมีแขกมาเพิ่มเนาะ เขาเจ้าก็ระบุมาว่าเฮ็ดเตียงเสริมให้แด่ว่าซั่น สาวตุ้มก็เฮ็ดเตียงเสริมแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง อันนี้คือเตียงเสริมที่สาวตุ้มเฮ็ดหว่างหนึ่งหั้น ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะ สาวตุ้มให้เบิ่งการเฮ็ดงานของเจ้าของ แล้วๆ ก็สิไปเฮ็ดห้องอื่นเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ นอกจากสิได้เบิ่งวิวงามๆ แล้วก็ยังได้เห็นการเฮ็ดงานของสาวตุ้ม ให้คติเตือนใจไปนำนิดหน่อยเนาะพี่น้อง ปฏิบัติตามก็ได้เด้อ บ่หวงลิขสิทธิ์เนาะ แล้วก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คน ได้รับผลบุญผลกุศลที่เจ้าของได้เฮ็ด ให้ได้พบพ้อแต่สิ่งดีๆ งามๆ ในชีวิต สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้วนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ